พลพรรคนักปรุง plus
เริ่มจากการเจียวหนังไก่ก่อนนะครับ อันนี้ผมหั่นไว้เป็นชิ้นชิ้นเรียบร้อยนะครับ ผมก็จะใช้ไฟแรงนะครับ ตั้งแต่แรกเลย ใช้เยอะหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวพอเจียวเสร็จมันก็ออกมาเหลือนิดเดียวนะครับ อันนี้ผมจะใช้ไขมันจากหนังไก่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องใส่น้ำมันเลยนะครับ พอมันโดนความร้อนเนี่ยครับ มันก็จะค่อยๆละลายออกมาเนี่ยครับ เดี๋ยวสักพักก็ท่วมเต็มกระทะเลยนะครับ ขั้นตอนนี้ถ้าเรามีกระทะพวกที่เป็นแบบ non stick อะไรพวกนี้ครับ มันก็จะทำงานง่ายนะครับ หนังมันจะไม่ติดกระทะ อันนี้นะครับน้ำมันเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ มันพอจะท่วมหนังไก่แล้ว แล้วผมก็จะปรับไฟเบานะครับ แล้วก็เจียวไปเรื่อยๆนะครับ จนให้หนังไก่เรากรอบนะครับ สีสวยครับ ใช้เวลานิดนึงครับ เพราะว่าปริมาณเราเยอะจริงๆวันนี้ เอาละครับ ตอนนี้หนังไก่ผมก็กรอบนะครับ สีสวยแล้ว เดี๋ยวผมตักขึ้นเลยนะครับ จากนั้นเมื่อเราสะเด็ดน้ำมันเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาปรุงรสชาตินะครับ ผมจะเอาหนังไก่เราเทลงไปส่วนหนึ่งก่อนในชามผสมนะครับ ต่อมาเป็นเครื่องปรุงตัวนี้ครับ McCormick Buffalo Wings Original นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องปรุงรสสำเร็จรูปนะครับ ใช้สำหรับทำเมนู Buffalo Wings หนึ่งซองนะครับ จะเป็นผงๆอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็สามารถเทลงไปคลุกได้เลยนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ เราควรจะโรยลงไปนะครับ ผสมผสานนะครับ ให้คลุกเคล้าให้เข้ากันในขณะที่หนังไก่ยังร้อนอยู่นะครับ ผมแบ่งใส่ไปอย่างนี้ก่อนนะครับ แล้วเราก็ค่อยใส่ส่วนที่เหลือลงไป มันจะได้โดนทั่วๆ ก็คลุกนะครับ ต่อมาผมจะมาซอยพาสลีย์นะครับ เอาไว้โรยด้านบนนะครับ ให้มันมีกลิ่นหอมๆ จากนั้นก็เสิร์ฟกับซอสแรนช์นะครับ แค่นี้เอง เอาไว้จิ้มตัดเลี่ยนนะครับ อันนี้ก็พร้อมรับประทานแล้ว เพียงแค่ไม่กี่ขั้นตอนนะครับ ก็ได้ของกินเล่นแปลกใหม่แล้วครับ
หาสูตรนะครับ แล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท พลฟู้ดมาเฟีย ดอท คอม ครับ และเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้น เพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับ ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไอ จี TikTok แล้วก็ ไลน์ แอดครับ